บอมเพื่อนรัก
อะไร
กูขอสายตูดนะเพื่อน
ฮะ
กูขอละ นี่ไง
อ้าวไอ้เหี้ยตูดเป็นรูเลยเหี้ยโอ้
นี่ด้วย เฮ้ย โอ้เป็นไงลูก
เฮ้ย โอ้โห
เป็นไงลูก
ตูดเป็นรูเลย
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้โยรูงั้นเหรอทำไมมันอันเล็กขนาดนี้ โห แต่ว่าอย่างหนึ่งนะมันสั้นกว่าหำกูแค่นั้นแหละใช่ไหมบอมเพื่อนรัก
ฮะ โหแน่นอนโยรูแบบ size mini อะไรเงี้ย
ใช่มันเทียบเท่ากับหำของมึงเลยประมาณนั้นแหละบอม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะทำการสอนนะครับผมวิธีการได้โยรูเล็กนั่นเองนะครับและเดี๋ยวผมทำการฟาร์ม
ฮะ
mastery ด้วยในคลิปนี้ก็ ผมทำการเปย์ให้น้องเขาด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของรหัสด้วยจากน้องมาร์คนั่นเองเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟาร์ม mastery กันก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชม เอาละครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิม KINGNONKD เนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมไม่ใช่ดิ อยู่กับผมอะไรวะ เอาแล้วไอ้นี่มันคือ KINGNONKD แล้วกูล่ะคืออะไร ฮะ ธรรมดาครับก็นั่นแหละรหัสน้องชายนี่นะครับ เขาชื่อน้องมาร์คเนาะได้โยรูเล็กมาเดี๋ยวผมสอนนะครับวิธีการทำโยรูเล็กวันนี้นะครับเรามา feat กับไอบอมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไอบอมยังไม่เปิดช่องนะครับ
แน่นอนครับ
ช่องแม่งโดนแฮ็กคุณผู้ชม
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโดนแฮ็กเฉยเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามา
งง
ฟาร์มดีกว่านะครับผมคือผมเนี่ยทำการยังไงอะเอารหัสผมมาเนี่ยผมทำการมาเสกบอสเนาะต้องขอบคุณร้านคิตันช็อปที่ นั่นแหละสนับสนุนเราเนี่ยนะครับผมในทุกๆวันนี้นะจ๊ะโอ้บอมเอาดิ
เอไลเพื่อนเอไลเอไลเอไล
อ๋อโทษ
จะตายหากันทั้งคืน
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำการฟาร์มดีกว่าเฮ้ยกูรู้สึกแปลกๆว่ะไม่แอนไลน์ตัวเองแอนลี่ตัวเองเนี่ยกูงงชิบหายเลย
งงเหมือนกัน
ปะโถเว้ย เอาหน่อยละกันตอนนี้รหัสผมก็มี อิเล็กโตใช่ไหมอิเล็กโตปะไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ V2 ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่เหรออิเล็กโตใช่ปะ
V2 ใช่ใช่
นั่นแหละคุณผู้ชมนั่นแหละตามนั้น ก็ตอนนี้เราได้รหัส โยรุมาก็เลยชิ่งทำก่อนนะผมไม่รู้ช่องอื่นลงหรือยังนะแต่ว่าผมก็เลยเอารหัสน้องเขามาฟาร์มดีกว่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราตีบอสก่อนนะครับผมเพื่อปั๊ม mastery นั่นเองเดี๋ยวเราเสกบอสยาวๆเลยนะครับ เอาละตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับบอม
ใช
ก็เรีย่บร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมจะทำการสอนนะครับผมวิธีการทำก่อนดีกว่าบอม ก่อนเราจะไปรีวิวดาบนี้นะครับ
อ่า ได้เลยได้เลย
ดาบนี้มันก็ผมคิดว่ามันเฉยๆนะครับ แต่มันก็แรงคุณผู้ชมงงไหมมัน combo ได้ครับผมนะสำหรับดาบโยรูเล็กอันนี้เนาะ บอกเลยว่าถือว่าโหดอยู่นะคือใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวเราทำการไปนู่นนะครับผมคุณผู้ชมครับตรงที่เกาะนู่นใช่ไหมบอม อยู่ไหนนะบอม
ใช่ ก่อนไหนวะ <laughs> ยังงงอยู่เลย
เกาะนี่ไงปราสาทไงปราสาทใหญ่อะ
โอเคโอเค
ที่เราทำกันอะประมาณนั้นโอเคครับผมทำกันแปลกๆว่ะอะไรวะ
ปราสาทใหญ่
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรานะครับผมมาบอกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำการเปิดพื้นที่เนาะ ตรงนี้นะครับผมก็จะมี ผมจะทำแผนที่ให้เลยละกันนะครับผมนี่นะครับผมคุณผู้ชมครับก็เราต้องใส่ฮาคิสีแดงนะครับตรงนี้เนาะนี่คือวงรอบสีแดงนั่นเองนะครับฮาคิสีแดง นั่นเองนะครับผมมันจะมีกี่อันนะน้องชาย
สาม
3เนาะ
เออน่าจะสามประมาณสาม
ผมคิดว่า3 นะ 3ประมาณ3จะมีสีขาวนะครับผมแล้วก็สีชมพูสีแดงนั่นเองเนาะประมาณนี้นะผมจะพูดซ้ำ2รอบทำเพื่อโอเคนี่ครับสีชมพูตรงนี้เนาะ1จุดนี่นะครับผมและอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ นะฮะ
ด้านล่าง
ตรงนี้ปะ ใช่ไหม ตรงนี้ปะ สีเขียวไม่ใช่สีน้ำเงินสีอะไรขาวนะตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนเนี่ยไปเก็บกล่องเพื่อที่ทำการ drop นั่นเองนะครับด้านของขวดนะครับขวดอ่ะมันขวดอ่ะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นขวดอ่ะนะครับ ผมไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะไอ้ขวดนั้นน่ะน่าจะเป็นการเก็บนั่นแหละเก็บกล่องแล้วมันจะ drop นั่นเองเนาะเป็นแก้วน้ำนะครับหลังจากนั้นทำการนี่ครับ มาเสกตรงนี้นี่นะครับผมน่าจะใช่นะที่ผมดูมาประมาณนั้นเราก็ทำการสู้กับบอสหลังจากนั้นเราก็ได้ดาบอันนี้มาเลยนั่นเองนะครับผมโอเคมาบอมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะ
ว่า skin จะแรงแค่ไหนวะ
การอัพ stat นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ 1,576 นั่นเองนะฮะ โอเคบอมพร้อมยัง
พร้อมแล้วเพื่อน
โอเค เดี๋ยวเรามากด skill Z กันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ นี่ครับผมกดค้างมันก็จะเป็นแสงจิ้วๆ ปุ่ม
โอ้โหพันกว่า
มึง save ก่อนนี่ยัง
เออว่ะลืม
มันมีที่ save ปะนี่ปะ
ตรงไหนวะที่ save
นี่ save ด้วย โอเค ประมาณนั้นนะครับคือแรงมากเนาะบอมเนาะ
จริง
จริงปุ่มการจ้วงตูด 1,600 นะครับผมถือว่าแรง นะฮะโอเค skill X นะผม300 mastery เลยนะคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้ครับ ปามีดมึงไปอยู่ไกลหน่อยดิบอม พอประมาณนั้นปามีดเข้าไปฟึบประมาณนี้แล้วก็
ปาระว้ามาหาโอ้โห
combo จ้วง โอ้โหบอมประมาณนี้แล้วก็แบบ
โคตรแรง
combo แล้วก็แล้วแต่กับผลปีศาจได้เลยนะเฮ้ย แม่งสุดยอดว่ะ ผมว่าสุดยอดป่ะ
ยอดเพื่อนเทพยาก
กูชอบอ่ะ skill X ก่อน skill X ก่อนเงียบๆดูเฉย
มาพีพีนะดาบดาบได้ดาบยาว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนี่ก่อน โอเคแล้วก็
อุ้ย
จ้วงมามึงมา PP มึงต่อให้กูหน่อยมึงเป็นโยรูใหญ่ โอเคมา
ได้เพื่อน
เลย
ตีกันมาเจอกัน
มาดิ
เอาเลยเหรอมาดิ
เอาเลย มาดิขอสาระนะเอาจริงจังเลยนะเพื่อน โอเคมาดิ แค่นี้จริงจังของมึงเหรอวะ
โอ้โห
แค่นี้เหรอวะ
แม่งเทพด้วยดาบ
ไม่เอาอย่างอื่นนะไม่เอาอย่างอื่นนะฟันได้เลยนะ
ได้มาดิ
ฟันระยะใกล้ได้เลยนะ โอเค มา อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรบอม เฮ้ย นี่ไง เปิดฮาคิเหรอ
ไม่ได้เปิดเลย
งั้นปิดฮาคินะโอเค
เอาได้นะ
ปิดฮาคิปิดฮาคิเพราะว่าเดี๋ยวเราวัดไปเลย มาดิ มาดิบอมอุ้ย แรงนั่นแหละแรงนั่นแหละแรงนั่นแหละ
โอ้ย แรงเหมือนกัน
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน โอเค มา อุ้ย แรงไปเป้า
แรงไหมครับ
นี่ไงบอม
เออ
ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากบอมไอ้เชี่ยเอ้ย เราต้องปาแม่นๆนะคุณผู้ชมมันจะเป็นคล้ายๆแบบปามีดออกไปอ่ะ
วัดเหลี่ยมกันเลย จริง
นี่
นี่ไง
ต้องหลอกมาละไอเนี้ย ต้องหลอกมาละ รู้แล้วมันโง่ไอ้บอมอ่ะนี่ไง นี่ไงอุ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ตายงูหัว
ไอ้เชี่ย มาดิมาดิ ก็ชาตินี้มึงจะตายไอ้สัตว์
น้อยที่ เออไม่มีจะตายเลยเหี้ยจริงอ่ะอันนี้ไง อึบ
ชนะได้ชนะได้
เออมาดิเออถ้ามึงไม่โดน
นี่ไงบอมนี่ไงนี่ไงบอมนี่ไงเรื่องมันคือ
เออ เออ เออ
โดนปาดโดนปาดโดนปาดบอมโดนปาด
แม่งก็เออ เออเออแล้วจะโอ้ว่าฮือ
ปาดหนอง
มันจะปาตูดกู มาดิ
นี่ไงบอมอู้แม่งมันหลบก่อนอู้ปิงไปเป้า
มาดิเฮ้ย
มามึงมานี่มามึงมานี่บอมมึงมานี่โอ้ย
เฮ้ย มันหลบได้
มันยากเย็นจริงเลย
มาดิ ลีลาเหลือเกินว่ะเฮ้ย
มา
ฮึบ ฮึบนี่ไง
นี่ไงบอมเอ้ยเย้รู้มันรู้งานนี่ไง
ไงเอ้ย
นี่ไงเรา
อุ้ยทีแม่งโคตรแรงอ่ะ
ปิวไปซะเอ้ยมันแรงแบบมันปิวเลยเนาะ
เฮ้ย ฮึบฮะฮึบ
มาดิ
เฮ้ยอะเหลี่ยม
เอาดิเอาดิ
อ่าอ่า
เอาดิเอาดิ
อ่า
เอานี่ไงบอม
อ่า แลกกันมาดิแลกกันมาดิแลกกันมาดิ
นี่ไงเรานี่ไงเรา โอ้
มาดิเฮ้ยเป็นไงอ่ะ
ยแรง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 ไอ้ skill แม่งมันแรงกว่านะคุณผู้ชม
ลีลาเด็ดไง
ง่ายๆมันก็ไอ้แก่นี่มันก็ได้เปรียบแหละคุณผู้ชมครับเฮ้ยมึงใช้
นี่ไง
skill หลบปะเนี่ย
ไม่หลบเลย
นี่ไง
ฮึบเป็นไงเข้าที่หน้า
โอ้ แม่งจริงๆนะคุณผู้ชม
ปาดแม่งเลยแล้วกัน
ถ้ากูอ่ะบอมถ้ากูใช้อ่ะกูว่ากูชนะมึงตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยโยรูใหญ่อ่ะยังไงเอาง่ายคุณผู้ชมครับยังไงยังไงอู้ข้างหัวเขารู้ด้วยขอโทษนะครับน้องชายอ่ะเอางี้ดีกว่าสรุปง่ายๆเนาะก็คือว่าเฮ้ยเหมือนกับ
เฮ้ยเป็นไง
unlock อะไรสักอย่างนะเนี่ย ก็คือว่าง่ายๆเนาะบอมเนาะเราก็ มันยากนะครับผมเนี่ยแล้วก็มี Valkyrie ด้วยเนี่ยบอม
คนใช้เก่งดาบก็เก่งตาม
Valkyrie
ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย Valkyrie เห็นไหมเวลาใส่
โอเค
จะมี Valkyrie ด้วยนี่
โอ้
เป็นหมวกนะครับหมวก
เท่อะ
Valkyrie เนาะประมาณนี้
โหราคาไม่ธรรมดานะเอาจริงๆอะ
ใช่ <laughs> ทุย มันเป็นหมวกในเกมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับสับโยรูแล้วก็หมวก Valkyrie นะผมเพิ่งรู้ว่าน้องเขามี Valkyrie ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันนะครับผมเนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้เว้ยเป็นสร้อยเว้ยมึงเห็นไหมมึงเห็นสร้อยไหม
เฮ้ยเออแม่งโคตรท้องซอยว่ะ
เวลาจับดาบก็แบบเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
เออไปปอกผลไม้ได้เลยอะ
ประมาณนี้ detail ประมาณนี้โอเคครับวันนี้เนี่ยเราก็ประมาณนี้แล้วกันเรามา PVP ดูว่าดาบเล็กกับดาบใหญ่อันไหนดีกันสรุปนะครับผมก็ดาบใหญ่ก็เฟี้ยวกว่าประมาณนั้นเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วกันโอเคบ๊ายบายดิบอม
บ๊ายบายเจอกันครับน้องๆ
บ๊ายบายคนดูครับบ๊ายบายครับ